ฉี่ เย้ฉี่ฉี่ฉี่และฉี่ ฉี่ <laughs> มีความสุขมากเลย
Good morning. 1, 2, 3, 4.
เอา
ป๊าป๊า
<laughs>
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
สนับสนุนโดย ซันดูสซันสกรีน เหมาะกับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกวัน
อะไร ทำไมอะครับ ผมไม่ให้ถ่ายเคสเหรอ ให้ถ่ายกู๊ดคนเดียวเหรอ เริ่มกรี๊ดแล้ว อันนี้อะไร จอจีปากขึ้นรถ ปากส่งพี่ออ ปาก อะไรนะ ยิ่งยือไหนยิ่งคือไหน
ไหน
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 ไหน ไหน <laughs> หน้าจริงจังมากหน้าจริงจังมาก
เฮ้ยนั่นไง ไงไง
อะไรมันคืออะไรครับ
จิ้งจือ จิ้งจือจิ้งจือเหรอ
จือ
ว่าจะ โอ้ยแมงมุมโอ้ย
คืออะไรกู๊ด
จิ้งจือจิ้งจือยังแบบหนู โอ้ย ไปกันไปกัน
โอก้าอย่าไปทำมัน
เอาก้าอย่า
อย่าไปทำมัน ปล่อยมันเพื่อนเอากู๊ด
ขึ้นรถ
ไป
อุ้ยตก ไป
โรงเรียนเข้าแล้วลูก
พี่ก้าครับ พี่ก้าครับเว้ยแม่ไปแล้วครับแม่
ไปเร็ว
กูดขึ้นรถ
กู๊ดไปส่งพี่ออ
บาย
ไปแล้วเร็ว กาก้า
เอาไปแฮะ
โอ้ยกำลังจะไปไหนครับ
โรงเรียน
พี่
บีบี
กู๊ด
จุด
กำลัง
ยัง
ไป
ไป
ส่ง
ยัง
ก้า
ตา
ไป
ไป
เรียน
ยัน
ก้า
ตา
ตั้ง
ตั้ง
ใจ
ใจ
เรียน
ยัน
นะ
นะ
ครับ
รับ
กู๊ด
จุด
รอ
จา
อยู่
จา
ที่
จี
บ้าน
ปอน
นะ
นะ
ครับ
รับ
ก้า
ตา
ก้า รัก
รับ
กู๊ด
ปู
ไหม
ดาน
รักกู๊ดไหม
เดี๋ยว รักกูไหน
จุ๊บก่อน
สวัสดีครับ
มา อืม อืม อืม
กด จุก่อน
จุ๊บจุ๊บน้อง
น้องหันหัวดี บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวมารับนะคะ กู๊ด จะไปรับพี่ออไหม ไปรับไหมครับ หนูไปหยิบรองเท้ามาก่อน เร็ว มุกเดิมไปหยิบรองเท้าเหมือนเดิม ไป ขอรองเท้านะโอเค วางใส่ครับ ถ้ามันไกลหนูก็กระเถิบรองเท้าเข้าไปใกล้ๆกว่านี้หน่อย กู๊ด ผิดด้าน ดูซิจะใส่ได้ไหม นั่งลงไหมนั่งลงจะใส่ง่ายกว่า อาวุธนั่งลงกูจะใส่ได้ง่ายกว่า อ้าวคันหัวเลยทีเดียว วันนี้อาหารว่างออก้า <laughs> ใช่ไหมครับ
พี่นิดครับ ข้าวมันไม่พอกินแค่3 คำมันก็หมดแล้วนะครับพี่นิด
<laughs> ให้เติมใช่ไหม
ให้เติม
พี่นี้เราข้ามมาเพิ่มหน่อยค่ะ ไม่พอ
ไปทำนมแดง นมแดง แม่กินข้าวจะได้แข็งแรงแต่กินนมจะได้โจใหญ่นะครับ
ใช่ครับ นิดเดียว แล้วก็กินนิดเดียว
แต่ตอนนี้ยังจูกลางอยู่
อยู่ตอนนี้ทำไมนะ
ตอนนี้กำลังจูกลางอยู่
ฮะ อยู่กลาง
อยากดูจูไหม
จะโดนกินเข้าไปเร็วๆ เอากาเอากูดหยิบหมอนมานอนบนเบาะตรงนี้ หยิบหมอนอะไรก็ได้มานอนบนนี้ จะนอนตรงนี้ใช่ไหมอ่ะนอนรอ นอนรอเลย โอเค กา ออก้า ออก้าครับ ออก้าครับ นอนดีๆลูก จับนอนดีๆดิพี่เพื่อน ไม่นอนดีๆดิเออมานอนนี้ยังไงเนี่ยคุณ ขึ้นเตียง เร็ว มาขึ้นมานอนเตียงคุณ
นู่นครับ
ฮะ มานอนบนเตียง
โอเคนู่น นู่นเลย นั่นไง นี่ไง
ป๊าป๊า My dad I love you แม่จำใจออก้าออก้ารักแม่ ออก้ารักแม่ ออก้ารักแม่นะแม่ทำใจออก้าที่สุดแล้ว
โอเค อยากได้อะไรนะฮะมาพูดอย่างนี้นะ
หันไปดูหน้าแม่กันนะ
ไม่ต้อง
ไม่เอา